喜びなさい、二人とも。じゃーん。
เพื่อนๆเคยมีอะไรที่ประทับใจจนกลายเป็นความชอบกันบ้างไหมครับ อย่างข้าวกล่องร้านนี้ที่คุณไปกินแล้วรู้สึกว่าชอบ หนังสือที่คุณหยิบมาโดยไม่ตั้งใจแต่รู้สึกอ่านแล้วมันก็สนุกดี เพลงที่ดูแล้วดูไม่น่าจะเข้ากับคุณแต่ก็เพราะ หรือเกมที่คุณไม่คิดจะไปแตะมัน แม้กระทั่งสื่อภาพยนตร์เองก็ตามก็มีเช่นกันครับ และวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Mask Rider เพื่อนๆรู้จัก Mask Rider กันบ้างไหมครับ ผมจะไม่อธิบายแล้วกัน เพราะผมจะไม่ได้มาลงลึกชีวประวัติ หรือต้นกำเนิดที่มาที่ไป วันนี้ผมก็อยากจะมาเล่าและแบ่งปันประสบการณ์ว่าผมนั้นมีความชอบกับเรื่องนี้ได้ยังไง
あの、どなたですか？俺に質問するな。
มันเริ่มต้นเมื่อบ่ายวันหนึ่ง พ่อของผมได้กลับมาบ้าน หลังจากไปรับพี่ชายที่เรียนพิเศษมา เขากลับมาพร้อมกับถุงที่ใส่ดีวีดีไว้ชุดหนึ่ง ผมน่ะก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะ เพราะผมกำลังนั่งดูทีวีอยู่ไงล่ะ ก็มันมีการ์ตูนที่กำลังฉายอยู่นี่นะ ผมก็อยากจะนั่งดูไม่ว่าจะพิงค์แพนเตอร์หรือทอมแอนด์เจอรี่ เพื่อนๆคงจะรู้จักอยู่แล้วไหมล่ะ เอ๊ะ หรือว่าไม่รู้จักกัน แต่ว่าเจ้าพ่อตัวแสบของผมอ่ะ ก็ทำการแย่งทีวีอันเป็นที่รักของผมไป ความรู้สึกของผมครับแค้นใจว่าทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้ได้วะ
What? What the fuck?
ผมงอแงอยู่พักนึงเลยล่ะ ตอนที่พ่อแย่งทีวีผมไปน่ะ และพ่อผมก็เหมือนกับผมที่กำลังงอแง
Don't care. Don't care. Still don't care. I don't care.
เขาก็นั่งต่อเครื่องเล่นดีวีดีเข้ากับทีวีก่อนจะใส่แผ่นให้เสร็จสรรพ แล้วเริ่มดู ผมนั้นสะดุ้งกับเสียงที่ดังขึ้นมา
ไอ้มดแดง อาละวาด
ดวงตาของผมส่องประกาย หัวใจเต้นแรงไม่หยุด ความรู้สึกนี่มันอะไรกัน ความรักใช่หรือเปล่า แต่ถ้าบอกว่าใช่ก็คงจะแปลก แต่ก็ใช่ครับ ผมโคตรจะชอบเลยล่ะ
Oh my God! Wow!
ผมเห็นครั้งแรกรู้สึกว้าว ไม่ว่าจะดีไซน์ เพลง หรือแม้กระทั่งฉากแอคชั่น จะบอกว่าในสมัยก่อนอะ ผมมันไม่ได้สนใจในเรื่อง ก็เด็กอะ ก็เด็ก ผมในวัย5ขวบ ก็จะรักซีรีส์เรื่องนี้เลยล่ะ แม้ว่าโชวะไรเดอร์ของผมจะไม่ค่อยได้ดูบ้างก็เถอะ เพราะพ่อไม่ค่อยจะซื้อ ผนวกกับแม่ของผมไม่ค่อยชอบไปดูพวกหนังแปลงร่างสักเท่าไหร่ ก็บอกว่ามันจะไปส่งผลต่อการเรียนรู้ของผม ผมก็เลยไม่มีโอกาสได้ดูกับพ่อมากนัก ได้กลับมาดูอีกทีคือพี่ชายได้ซื้อแผ่นสกายไรเดอร์มาดูกันนี่แหละครับ หลังจากนั้นผมก็กลายเป็นแฟนไรเดอร์และวนเวียนอยู่กับวงการโทคุเรื่อยมา ตั้งแต่นั้นผมก็ไล่ไปดูคูกะที่ฉายทางช่องการ์ตูนคลับ หรือจะเป็นคาบุโตะ ไม่ก็เดนโอบ้าง จนถึงยุคที่มีอินเทอร์เน็ตผมก็ได้กลับมาดูเฮเซเฟน1จนครบ แม้ว่าบางเรื่องที่ดูผ่านๆแต่ผมก็โคตรจะรักไรเดอร์หลายๆเรื่องเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีเรื่องอะไรประทับใจเกี่ยวกับไรเดอร์ที่อยากจะแบ่งปันกันบ้างไหม ไม่ว่าจะเรื่องไรเดอร์หรืออะไรก็ตาม ผมพร้อมที่จะอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนเสมอนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาตัวไปก่อน See you next video.